วันนี้พี่นิดนะคะจะมาพูดคุยถึงธุรกิจงานประกันนะคะวินาศภัยสำหรับ งานธุรกิจของศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะ เราไม่ขายนะคะแต่เน้นขยายนะคะเกิดมีคำถามของสมาชิกหลายๆท่านนะคะว่า เฮ้ยไม่ขายแล้วจะเกิดรายได้ได้อย่างไรนะคะหลายคนฟังนะคะวลีหรือหรือคำพูดคำนี้ ไปไม่ถูกต่อยอดไม่เป็นนะคะก็เลยจะมาบอกว่าธุรกิจนี้นะคะคือเราต้องขายแน่นอนค่ะแต่ว่าเราจะขายด้วยลักษณะไหนเพราะยอดจากการจากรายได้ของเรามันต้องมาจากการขายค่ะนะคะคุณยังละทิ้งงานตรงนี้ไม่ได้แต่สิ่งที่คุณจะต้องทำคืออะไรเรามาฟังกันได้ในคลิปนี้ค่ะ วันนี้นะคะถ้าเพื่อนของคุณนะคะทักเข้ามารู้ว่าคุณทำธุรกิจประกันภัยนะคะอยากให้คุณเช็คเบี้ยให้นะคะ คุณจะเลือกทำอะไรระหว่างเอ่อขายเอาคอมเขานะคะกับที่อีกคนหนึ่งเนี่ย ขายโดยที่เขาปิดสมัครสมาชิกและมอบส่วนลดให้เขาไปนะคะ ระหว่างคนสองคนนี้คนไหนที่จะได้ลูกค้าไปตลอดชีวิตนะคะแน่นอนคนที่สองนะคะลูกค้าเนี่ยเขาได้สิทธิประโยชน์ได้ส่วนลดในการซื้อใช้ ไปตลอดชีวิตนะคะแล้วเขาได้สร้างเครือข่ายผู้บริโภคนะคะโดยเขาไม่ได้แนะนำแค่คนคนเดียวนะคะเขาแนะนำไปยังคนที่สองคนที่สามเครือญาติของเขาให้รู้จักว่าเฮ้ยมันมีงาน ประกันนะคะที่เราสามารถแค่สมัครสมาชิกนะคะก็สามารถซื้อใช้ได้ส่วนลดนะคะยังมีผู้คนอีกมากมายนะคะที่ยังไม่รู้สิทธิพิเศษหรือสิทธิประโยชน์เหล่านี้นะคะเราแค่บอกต่อส่งสารให้เขาไปนะคะแล้วให้เขาไปบอกต่อได้นะคะแน่นอนค่ะคนคนแรกขายได้ค่าคอมมิชชั่นสูงกว่านะคะแต่เขาต้องเสียลูกค้าให้กับคนที่สองนะคะที่ปิดสมัครสมาชิกเขาไปโดยที่มันไม่มีทางหวนกลับคืนมาได้อีกยังมีคนอีกมากนะคะที่ไม่รู้ว่าธุรกิจงานประกันเนี่ยสามารถสมัครสมาชิกแล้วได้ส่วนลดนะคะเรามีหน้าที่แนะนำบอกต่อนะคะแล้วก็สอนทีมงานของเราให้บอกต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับคนที่เรารู้จักลงไปอีกนะวันนี้นะคะอยากให้ทีมงานนะคะลองไปแนะนำบอกต่อนะคะคนในครอบครัวเพื่อนหรือญาติเรานะคะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณแนะนำไปนะคะโอกาสในการที่คุณจะสร้างธุรกิจนะคะสร้างเครือข่ายของผู้บริโภคคุณก็จะมากขึ้นนะคะเปิดปากเท่าเปิดตลาดค่ะเมื่อไหร่ที่วันนี้คุณยังไม่เปิดปากธุรกิจของคุณก็ยังไม่เปิดแน่นอนนะคะวันนี้หวังว่าทีมงานนะคะจะได้ ลองนะคะ เอาวิชานะคะ ความเข้าใจเหล่านี้พูดด้วยความมั่นใจไปปิดสมัครกันให้รัวๆนะคะ ปิดได้ปิดไม่ได้มาแชร์กันนะคะ ปิดไม่ได้ลองวิเคราะห์ดูค่ะ คุณสร้างความเชื่อมั่นให้เขาแล้วหรือยัง เขามีความ trust ในตัวคุณ ความไว้ใจและความเชื่อของเราพอแล้วหรือยัง ถ้ามันยังไม่พอนะคะ คุณให้เวลาเขาหน่อยค่ะ เขากำลังมองคุณอยู่นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจในธุรกิจนี้นะคะ ก็สามารถทักมา เอ่อพูดคุยกับพี่นิดได้นะคะ พี่นิดจะแนะนำธุรกิจให้นะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ได้ฟังกันในคลิปนี้ แล้วเจอกันในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ